สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า มาชมองค์แรกเลยนะครับพี่ องค์แรกนะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อชมนะครับพี่ สวยๆเลยนะครับพี่ จมูกล้มนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ดูนะพี่ สวยเดิมเลยนะครับพี่ พี่ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ รายการนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ ขายตามสภาพนะพี่ พี่ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ รายการต่อมานะพี่เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายออกวัดบางขุนพรหมนะพี่ เก่าๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ เก่ามากเลยนะครับ ดูนะพี่ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะพี่ แต่กุบางขุนพรหมเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ สวยๆเลยนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นรูปเหมือนนะพี่ หลวงปู่โตะนะครับพี่ นี่พี่ วัดประดู่ฉิมพีนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่ พี่ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ดูนะพี่ สวยๆเลยนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับพี่ อันนี้รอยปิ้นนะพี่ด้านข้างนะครับพี่ รายการนี้ พันสองร้อย บาทนะครับ พี่ท่านใดดูแลชอบทักมาได้เลยนะครับ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นสมเด็จนะพี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่ สวยๆเลยนะครับพี่ ดูนะพี่ ดูนะพี่ อันนี้ขึ้นไข่ขาวเลยนะพี่พระองค์นี้ ดูเม็ดแร่มวลสารนะพี่ มันๆเลยนะครับ นี่ครับพี่ รายการนี้เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะพี่ ดูแล้วชอบทักมาได้เลยครับ ต่อราคาได้ทุกองค์นะพี่ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่ อาจารย์โลนะพี่ นี่พี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เขียนว่ารุ่นสี่นะพี่ รุ่นสี่นะพี่ ดูครับ เหรียญนี้เอาหนึ่งพันบาทนะครับพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รุ่นสีนะครับ เอาหนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมานะครับพี่ อันนี้เป็นสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะพี่ เนี่ยพี่ เนื้อสวยๆเลยนะครับ เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับพี่ ดูนะครับพี่ ดูเนื้อนะครับพี่ มันอย่างมันเลยนะครับ รายการนี้หนึ่งพันบาทนะพี่ พี่ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับพี่ หลวงพ่อกวยปีศูนย์สี่นะพี่ เหรียญหนาๆเลยนะพี่ ดูพี่ เหรียญหนาๆตัวตัดนะพี่ นี่พี่ เหรียญไม่บวมไม่เบลอนะพี่ รายการนี้เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะพี่ เหรียญศูนย์สี่รุ่นแรกนะครับ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลังหนุมานนะพี่ ปีสองห้าสองหนึ่งนะพี่ เนื้อปากก้านะครับพี่ เดี๋ยวให้ดูขอบตัดกันเลยนะพี่ มีตัวตัดนะครับ นี่พี่ เม็ดผดนะครับพี่ แล้วก็ขีดเหมือนเข็มฉีดยาที่บ่าหลวงพ่อนะครับพี่ มีมีขีดที่บ่านะพี่ แล้วก็ขีดที่ ศีรษะหลวงพ่อไปทางขอบเหรียญนะครับ เป็นเนื้อปากก้านะครับพี่ เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นจัมโบ้นะพี่ จัมโบ้หนึ่งนะครับพี่ ดูนะครับพี่ ตัวหนังสือชัดเจนนะพี่ วัดประดู่ฉิมพีนะพี่ เป็นเนื้อว่านนะครับพี่ เนื้อว่านจะออกดำๆนะพี่ แต่ก็ไม่ดำปิดนะพี่ ฝังตะกรุดด้วยนะพี่ มองไม่ชัดพี่ ต้องผ้าเช็ดนะพี่ ต้องปัดหน่อยๆ ดูนิ้วนะครับพี่ นิ้วเรียวคมชัดเลยนะครับ พี่เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ นี่ครับพี่ อันนี้เป็นปิดตาหลังแบบนะครับพี่ รักหนาๆเลยดู ดูนะครับพี่ รักหนามากเลยนะพี่ เป็นหลวงพ่อแก้วนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ รายการต่อมาเป็นซุ้มกอนะพี่ รายการนี้ก็เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่ดูนะครับพี่ อกใหญ่ๆเลยนะพี่ สวยๆน้ำเดิมเลยนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดหน้าประเทศเนื้อทองแดงนะครับพี่ดูนะครับพี่ สวยๆน้ำเดิมเลยนะครับพี่ ดูนะครับ เดิมๆเลยนะพี่ รายการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดหน้าประเทศปีศูนย์ห้านะพี่ สภาพสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมานะครับพี่ นี่พี่ นี่เป็นหลวงพ่อหลุ่นนะครับพี่ ดูครับพี่ อันนี้เขาเรียกว่ายันอุใหญ่ไหมครับพี่ ขอบกระบอกนะครับพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ นี่ครับพี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมขอบกระบอกหนาๆเลยนะครับ นี้เป็น หลัน ยันคนละอย่างนะพี่ มันจะมีสองยันนะพี่ อันนี้เป็นอุใหญ่นะครับ เอา พันสองร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะพี่ อันนี้ขอบกระบอกหนาเลยพี่ ห่วงเชื่อมนะครับพี่ ปีสองสี่แปดสี่นะครับพี่ วัดบางกระพร้อมนะครับ นี่พี่ พี่ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะครับพี่ก่อนที่จะหมดนะครับพี่ รายการนี้ก็เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่ดูแล้วชอบทักมาเลยนะครับ รายการต่อมานี่ อันนี้พระกิ่งนะพี่ พระกิ่ง อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ เป็นก้นหลุมนะครับพี่ดูนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ ดูนะครับพี่ สวยๆเลยนะพี่ พี่ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ พี่ท่านใดสนใจทักมาเลยนะครับพี่เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อเงินวัดวังจิกนะพี่ต่อโค้ดนะพี่ด้านหลังนะครับดูนะครับ นี่ครับพี่ ก้นนะครับพี่เป็น เนื้อชุบทิกเกิลนะครับพี่ เอาหนึ่งพันบาทพอนะครับพี่พี่ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับพี่เหรียญหลวงพ่อกันนะครับพี่ นี่ หลวงพ่อกันได้มาสองเหรียญนะครับพี่ นี่พี่ แต่เป็นคนละพิมพ์นะพี่พศสอง สี่ หกเก้านะพี่ พี่ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับพี่ นี่นะพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะพี่ พี่ท่านใดชอบแล้วทักมาได้เลยนะครับ รายการต่อมานะพี่ นี่พี่อันนี้เป็นผงสุพรรณนะครับพี่ นี่พี่ดูนะพี่ดูหน้าอกนะพี่ เหมือนหัวช้างเลยนะพี่ อันนี้เหมือนงัวลงมา <laughs> นี่พี่เห็นไหมพี่ เหมือนหัวช้างเลยพี่ ด้านล่างจะเป็นแบบงวงลงมาเลยนะพี่ สวยๆเลยนะพี่เอาหนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นซุ้มกอยหนึ่งองค์นะครับพี่ นี่พี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการนี้เอาหนึ่งพันบาทนะครับพี่ดูนะครับ สวยๆเลยนะพี่ พี่ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ พี่เอาหนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อกันอีกหนึ่งเหรียญนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์เขาเรียกขอเบ็ดนะครับพี่ดูนะพี่ อันนี้เขาเรียกพิมพ์ขอเบ็ดนะครับ นี่พี่ เนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะพี่พศสองสี่หกเก้านะครับพี่ดูนะครับ รายการนี้ก็เอาพันสองร้อยบาทนะครับ พี่ชอบทักมาได้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นสมเด็จนะพี่พุทธกัปนะพี่ นี่ เก่าๆเลยนะพี่ พุทธกัปวัดพับนะพี่สมเด็จวัดพับนะพี่ดูเนื้อนะพี่ โคตรมันเลยนะพี่ เก่ามากเลยนะพี่ เผื่อพี่ท่านใดชอบแนวนี้นะพี่ นี่เก่าๆเลยนะพี่ เอาหนึ่งพันบาทพอนะครับพี่ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวด หลังหลวงปู่ทิมนะพี่ พี่อันนี้น่าจะเป็นศูนย์ห้าหรือศูนย์สามประมาณนี้นะพี่ดูนะครับ พี่ เป็นเนื้อปากก้านะครับพี่ พี่สวยคมเลยนะพี่ ในการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมานะครับพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโต๊ะรุ่นแรกนะพี่เนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะพี่ ปีหนึ่งศูนย์นะครับพี่ นี่พี่สวยๆเลยนะครับ ตีกลองให้ดูนะพี่ จมูกแตะหน่อยๆนะพี่ นี่พี่ตอกโค้ดนะพี่ เอานี้เอาหนึ่งพันบาทบาทพอนะพี่หนึ่งพันบาทพอนะครับพี่ ตามสภาพพี่ขายตามสภาพนะพี่ดูแล้วชอบทักมาเลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะพี่หลวงปู่ทิมนะพี่น่าจะเป็นปีหนึ่งแปดนะครับพี่ สวยๆเลยนะพี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ นี่ตอกโค้ดตัวทอด้านหลังนะครับพี่ เป็นเนื้อนวะนะครับพี่ พิมพ์เล็กนะครับพี่เอาหนึ่งพันบาทนะพี่เป็นเนื้อนวะนะครับ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นพระรอดนะครับพี่เป็นพระรอด นี่พี่ เก่าๆเลยนะครับ ดูน้ำเส้นน้ำตกนะพี่วิ่งเต็มเลยนะครับพี่ รายการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อยบาทนะพี่ สวยๆเลยนะพี่ต่อรองได้นะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อท่านเขียวนะพี่ดูนะครับ สวยๆเลยนะครับ ปีสองห้าหนึ่งสามนะพี่ นี่พี่สวยเดิมเลยนะครับ สองห้าหนึ่งสามนะพี่พศนะครับ เอาพันสองร้อยบาทนะพี่ หลวงพ่อท่านเขียวนะพี่ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเหรียญ บาทน้ำมนต์นะพี่ หลวงปู่ทิมนะพี่ ตอกคำว่ากรรมการนะพี่ ดูตอกโค้ดชัดเจนนะพี่ โค้ดตอกนะพี่ ไม่ใช่มาจากบล็อกนะครับ ดูนะพี่ ตอกคำว่ากรรมการนะพี่ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ วัดละหารไร่นะพี่ เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ รุ่นสุดท้ายปีหนึ่งแปดนะพี่ รายการนี้เอา เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ ดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงสวยเดิมเลยนะครับพี่ เอาเจ็ดร้อยบาทพอนะครับเหรียญนี้นะครับ เขียนว่ารุ่นสุดท้ายนะครับพี่ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นรายการหลุดจองนะพี่ หลุดจองมา เพิ่งตีกลับมาถึงนะครับพี่ ดูนะพี่ สวยๆเลยนะครับพี่ เป็นหลวงปู่นาคนะพี่ วัดห้วยจระเข้นะครับพี่ พี่ สวยๆน้ำเดิมเลยนะพี่ รายการนี้เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับพี่ ดูนะครับพี่ มี มีจานนะครับพี่ เนื้อเมฆพัดนะครับพี่ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ดีนะครับพี่ ดูนะครับพี่ อันนี้จานคนละแบบนะพี่ ดูนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ดีนะครับ พี่ท่านใดสนใจทักมาเลยนะพี่ เอาพันสองร้อยเท่ากันนะครับ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะพี่ ปีหนึ่งห้านะพี่ เขาเรียกว่าเหรียญนโมตาบอดนะครับพี่ ดูนะครับ เส้นขนแมวพี่เต็มเลยนะพี่เหรียญรุ่นนี้ เหรียญนี้เอาพัน หนึ่งร้อยบาทนะพี่ ต่อรองได้นะครับ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นสมเด็จนะพี่ เป็นกุบาขุนพรหมนะพี่ ดูผมเลี่ยมเก็บเนื้อไว้อย่างดีนะพี่ เก่ามากเลยนะพี่ เอาหนึ่งพันบาทนะพี่ นี่พี่ เก่าๆเลยนะครับ ดูเนื้อพี่ สุดเนื้อยอดเลยครับพี่เนื้อ เนื้อแบบนี้หายากนะครับพี่ เอาหนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นแหวกม่านข้างเม็ดนะพี่ พิมพ์สมาธินะพี่ หลวงพ่อกวยนะพี่ ปีราวๆสองพันห้าร้อยนะครับพี่ ดูนะครับ ดูเส้นม่านนะพี่ เป็นธรรมชาตินะพี่ ไม่ตรงนะพี่ นี่พี่ เป็นธรรมชาติเลยนะครับ พิมพ์สมาธินะครับพี่ รายการนี้เอาหนึ่งพันสองร้อยนะครับ รายการต่อมานี่ อันนี้เป็นแหวกม่านปีหนึ่งห้านะพี่ เป็นปีหนึ่งห้านะพี่ ดูครับ สวยๆเลยนะพี่ รายการนี้ก็เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะพี่ ต่อรองได้นะครับ อันนี้เป็นโพเก้าใบนะครับพี่ ดูนะครับ หลังพระแม่ธรณีพี่เนื้อออกดำๆนะพี่ ไอ้ที่แดงๆไม่รู้เขาอะไร เป็นยาแดงนะ หรืออะไรนะพี่ นี่พี่ สวยๆเลยนะครับ ปิดทองสวยๆเลยนะครับ เอาหนึ่งพันบาทพอนะครับพี่ เอาหนึ่งพันบาทพอนะครับพี่วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ พี่ท่านใดสนใจโทรมาเลยนะครับพี่ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า วันนี้สวัสดีครับ